ตื่นเถิดชาวไทย
ไปวัด เก็บไปวัดบอกไหนซื้อมากเสื้อผ้าซื้อมาไหน
จวง วันนี้พ่อไปเหมาชุดมา
มีของลูกไหมลูกก็ถาม
พ่อก็หยิบแต่เสื้อคู่
ก็เลยหมดเยอะ
เราก็ได้ฟังแม่นั่งเมาส์พ่อเรื่องไปเหมาเสื้อคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่พี่เจนบอกว่าพี่ทำทรงทรงโอป้า ที่ที่พี่เอกทำ
เรามาฟังกันต่อนะคะยังไม่จบแค่นี้นะคะแม่ยังเผาต่อนะคะ
มันดีมากเลย มันทำให้พี่ดูหน้าหน้าเด็ก
เมาส์ต่อเรื่องพ่อนอนละเมอนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่าแม่เมาส์พ่อ
โอ้ยเอาแห้งกว่านี้ก็นี่นะมีบ่ได้
ดูนะดูหน้าอีจวงเลย
ว่าอย่างไรบ้าง
แม่ดูหน้าอีจวงดูสิ
วันดีเดี๋ยวให้ติ๊บ
เป็นคิงไปเลย
วันนี้วันนี้ลูกบ้านจะได้ฟังเพลงอะไรคะ
เลือกได้เลยครับ ผมร้องได้ทุกเพลงของสมจิตบ่อทอง
นี่ อีจวงเริ่มจะเอาสนน้องใส่แล้ว
พวกเราเป็นดอกสนองออกดอกสนองเห็นออก
เออ มันแม่นอีหลีนี่ มันมันได้แท้บ่ตะกี้คือยังตะเกียน
ทำไมจวงแก้มแดงจังคะ
ตะเกียนนั่น
แดงกว่าพี่จี
ปื๊ดหรือว่าปัด
ฉันปวดเข้มแดง
อีจวง
ลูกก็ได้ที่ไหนจี
บางทีแกก็แบบว่า คือแบบทำงานตลอดไงแล้วละเมอเป็นการทำงานทุกอย่างเลย บ่อยบ่อยแกละเมอแกละเมอบ่อยดิเราเราเราเมอมีแต่เรื่องงามเนี่ย
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยิน
แต่กี้สิละเมิดช่วงเราเราเปิดวงสิเป็นละเมิดสวัสดีครับ
เออเออ มือนั่นมือนั่นอีหยังเนาะลุกขึ้นมาอ๋อซับหน้าแม่ซับหน้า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 อีหยัง
บ่ได้ยินละเมิดเสียงผู้สาวเก่าบ่ได้ได้ยินชื่อบ่
ไม่มีวันนั้นแกล้งอยู่ วันนั้นแกล้ง แกล้งบอกว่า ชมพู่ฉันก็เลยหงวกไป
แจ้งมันบ่
แกล้งอ๋อเขาพูดเล่นเฉยๆจะมาชมพู่อะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาชมพู่อยู่นี่ด้วยกันสิ
เพื่อนสิมาละเมิดกับงานก่อน
เออ
สวัสดีครับ บ้านนั้นพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง
เออ เออ
ที่แรกก็คิดว่าเพิ่นเพิ่นท่องสคริปต์
จริงเหรอ เออเอออันนอนละเมอซับหน้าซับหน้าซับหน้าแม่ซับหน้าเลยซับหน้าเลยจริงๆเนี่ยอันสร้างกันอยู่หัวไปน้ำข่อยอยู่เดี๋ยวนี้
หัวถือ
ข่อยกับหัวบ่แม่นข่อยอั่นบ่อยู่นิ่งๆนำเลย
หลวงคุณครับ
หนึ่งหมื่นแล้วไหมน้อง
ขอบคุณนะคะวิเกรงใจจังเลย
เปิดละปลอมมาก
จ๊ะเอ๋
นะ
นี่เอาไปค่ะคุณ
เขาเขาเอามาจากกันสู
Morning นะคะ เอาสูตรแดงมาแล้ว สวัสดีตอนเช้า
สูแดง.